ใจเย็นใจเย็นตั้ง
พี่
เอาแล้วครับพี่น้อง
คันขึ้นตั้งคันขึ้นตั้งคัน
คือเข้าอะไรดู
เข้าอะไร
ที่ตักอยู่ไหนที่ตักที่ตักที่ใส่
เข้าตีเข้าปากแล้วตีเข้าต่อ
ตีไปกินเลยเว้ย
มาแล้วครับ
เนี่ย
โอ้โหนี่แหละ
ตั้ง
บรรยากาศสุดหนาว
เปิดอีกเปิดอีก นั่นไปมันออกให้บอกเลยตั้งไว้
ตั้งเลยเอาเลยจะมันจะไปหา
มัน ปลดเกินปลดเกิน
มันเยอะไปเยอะไป
เกิน
หมุนน้ำเขาอีกตั้งไว้เถอะ
ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้ เนี่ยทางนี้ทางนี้ทางนี้มันลอยแล้วทางนี้มันลอยแล้ว ตั้งไว้ตั้งไว้อย่างนี้ตั้งไว้อย่างนี้
เดินไปเรื่อยๆจะไปทาง
อยู่แค่นี้แหละ ตั้งคันขึ้น
พี่ชัยงัดกลับมามันมีเชือกนะ
หลานคุยซื่อสมชัยนี่เหรอวะ
เฮ้ย
ไปปัดทางนี้ ปัดไปทางนี้ปัดทางนี้
มาทางนี้เลย
ปัดทางนี้หันหน้าไปทาง
มันจะไปหาเชือก
หันหน้าไปทางโน้น
ดึงพยายามมา ดึงมาทางนี้
เอาดึง มันจะไปหาเชือกมันจะไปหาเชือก
คุณกดคันแล้วก็ไปทางโน้น
เดี๋ยวให้มันมาผมล็อกมันก่อน
ระวังเชือกนะระวังเชือกนะ
ใจเย็นพอตั้งไว้เฉยตั้งไว้เฉยมันออกได้อยู่ไม่เป็นไร
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เย็น
พี่ใจเย็น
ตัวความหวังของหมู่บ้าน
โอ้ย
เ
เดี๋ยวมันร้อยตัวกันใจเย็นใจเย็นพี่ไปมันก่อน
เบ็ดก็มีเนียนรอบคือดัก เอาไปทางนู้นเอาไปทางนู้นอย่างงัดเข้ามาหานี่ไปนู้น
แล้วก็ลอยไป
โอเคเห็นมาแล้วอย่าเพิ่งลอยนะอย่าปล่อยไปอย่าเพิ่งให้มันลอยอย่าให้มันหัวลอยแค่หัวเชิดเฉยๆนะ แค่หัวเชิดเฉยๆนะ
อย่าให้หัว
อย่าให้มันยกขึ้นนะแค่หัวพ้นน้ำเฉย
หมุนเรื่อยๆพี่หมุนขึ้นเรื่อยๆหมุนรอบขึ้นเรื่อย
ความหวังหมู่บ้าน
เสกคาถาเหรอ
เสกคาถาเสกคาถา
มาแล้วเว้ย
น้ำเหมือนเมื่อกี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ปล่อยก่อนใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยไม่เป่ามัน
โอ้ย มาอีกหนึ่งแต้มครับผม ฮะพี่ท็อป พี่ท็อปทำไมเราอยู่ตั้งนาน
เนี่ย
คามือเลยครับ
ปลาพวกผมวางไว้เลยนะ
ปุ๊บได้ปุ๊บเลย
นี่รอมาทั้งวัน
เอากล้องมาถ่ายเอากล้องมาถ่าย
เฮ้ย งูใหญ่ว่ะ บังเอฟเลย
ตีลงไปก่อน
ต้องตีลงก่อน
คามือเลยครับนะ
ตีลงไปก่อน
ไอตัวกดมาหน่อย
เอาครีมเดี๋ยวปักมือ
อยู่ในกล่อง
ผ้าเราเป็น
ฮะ
ปลาอะไรวะซึ่งตีลงเรือไปเมื่อกี้นี่ น่าจะวิ่งไปเหยื่อเลยมั้งตีลงไปเนาะ
เป็นอย่างนั้นแหละ
นี่เข้าปากพอดีไง
มันที่รุดเหรอ
นี่ครับนะส่งงานครับผม ใสสวยครับ น่าจะ3-4ได้นะพี่ โอนตึ๊บเลย
ขอมุมนี้นะครับ
โอ้กินเต็มที่เลย
หลังจากเรารอมาทั้งวันเลยครับนี่
โอเคทางนี้พี่ชัย
นี่ แตกแล้วครับ แต้มที่2รอมาทั้งวัน
ใช้อะไรครับประมาณ
ผมว่าน่าจะ4แหละตัวเนี้ยอ้วนตึ๊บเลย
โอเคครับ
ส่งงานครับผม
ครับผม